ครับ สวัสดีครับผม บ่าวอีสานครับ ผมมาจาก ช่องเกษตรพ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับครับ
มาจากช่องเกษตร ช่องเกษตรไอ้ YouTube พ่อครับ
ครับ
ก็ผมจะมาดูไอ้เรื่องไอ้ การเลี้ยงควายของพ่อครับพ่อ
ครับ
พ่อ ผมขอถามพ่อได้ไหมครับ
ถาม
ถามเรื่องว่า อันนี้พ่อเลี้ยงกี่ตัวครับ
สี่ตัวครับ
อ๋อพ่อเลี้ยงสี่ตัว
ครับ
อู้ สวยนะพ่อนะอู้
<chuckles>
มันมืดหน่อยนะพ่อ
ครับ
มันมืดหน่อย เดี๋ยวพ่อดูนิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นควายพันธุ์อะไรพ่อหรือพันธุ์บ้านเราหรือว่าพันธุ์มาจากไหนครับ
อันนี้มัน พันธุ์แต่ก่อนมันนู่นแม่ของมันนิโกรแต่ผมสกัดพวกไอ้ผสมไอ้นี่นะผสมไอ้พันธุ์ไทย
โอ้ โอ้ผสมพันธุ์ไทยป่ะครับ
ครับพันธุ์ไทย
แต่โอ้นี่เขาแบบนี้ผมไม่เคยเห็นเลยครับ นี่เป็นพันธุ์เหมือนกันบ่
ครับอันนี้มันพี่น้องมันทางโน้นนะ
นี่โอ้สวย โอ้ไปได้มาจาก
ไอ้นี้มันลูกมินี่ไอ้ตัวนี้
อ๋อครับ
และไอ้โน้นลูกตัวโน้น
ครับ อันนี้ควายแม่ตัวนี้นี่ อายุกี่ปีแล้วครับนี่
อันนี้ประมาณ7-8 ปีแล้วมั้งแปดครับแปดกว่าแล้ว
สวยมากเลยครับ ไปซื้อมาจากไหนครับ ผมได้สวยมากเลยครับนี่
มัน ไม่ได้ซื้อเราไม่ว่ามันเอาควายเขามาดูแลแล้วก็เอาลูกได้ลูกก็
อ๋ออ๋อ
แบ่งกันก็เลยติดต่อกันมาเนี่ยนะ
แบ่งกัน ก็เลย อ๋อ
ครับ
ครับ สองตัวนี้ก็สวยนะครับ นี่กี่เดือนแล้วครับ นี่กี่ปีแล้วนี่ไอ้สองลูกสองตัวนี้
ไอ้นี้มัน ปีราวปี6 เดือน
ปี6 เดือน
ครับ
โอ้ เห็นเขาถามมาเยอะเลยครับพ่อว่า
อันนี้มัน 2 ปีแล้ว2
เวลา อ๋อ
ปีกว่า
2 ปีกว่าแล้วป่ะเนี่ย
ครับ
อันนี้ตัว
เกือบจะ3แล้วนะ
บ่ตัวผู้ป่ะครับนั่นน่ะ
ไอ้ตัวพี่มันไอ้ตัวผู้นี่มัน
ตัวน้องนี่
ครับมันปีรองปี6 เดือนปี7 เดือนตรงนี้แหละ
อ๋อ
ยังไม่ถึง2 ปี
ก็ไอ้เรื่องไอ้เวลาพวกวัวพวกอะไรนี้ท้อง ไอ้ท้องอะไรเขาเรียกว่าอะไรเขาเอายาอะไรกิน เวลาถ่ายอะไรนะควายไอ้วัวถ่ายควายถ่ายอะไรเงี้ย เขาเอายาอะไรกินครับ
เขาก็หญ้าธรรมชาตินี่แหละ
เขามียาไม่ใช่ยา
อ๋อ
ไม่ที่ผมเห็นเขาถามผมมาผม เวลาเขาควายมันไอ้ท้องเดินอะไรอย่างงี้น่ะ พวกวัวท้องเดินอะไรนี่มันแบบท้องเสียอะไรอย่างงี้เขาเอายาอะไรให้กิน
กิน ครับ แล้วมันต้องไปตามแพทย์เขาอะ
อ๋อต้องปศุสัตว์เปล่าครับนั่นน่ะอ๋อ
ครับ ให้แพทย์เขามาฉีด
เขาจะดูแลเองนะครับเนาะ
ครับ
ให้แต่โทรเขาก็มาเลยนะครับเนาะปศุสัตว์
ครับ
สวยมากเลย
พวกควายพวกผมนี่มันอยู่ในกลุ่มปศุสัตว์อยู่แล้ว
อ๋อครับ
เข้ากลุ่มเขา
อ๋อ
หัวอาหารหัวอะไรเขาแต่ก่อนเขาส่งมาปีที่แล้วไม่ได้ส่งปีก่อนๆมันส่งมาทุกปี
อ๋อ
ให้อาหารมา
แล้วเวลาไอ้หญ้านี่ได้ปลูกหญ้าด้วยไหมครับนี่
ครับผมไม่ได้ปลูกหรอกมันหญ้าตามคันนา
อ๋อครับนึกว่าปลูกหญ้าเนเปียหญ้าอะไร
ครับนี่เปลี่ยนผมปลูกแล้วนี่มัน ไม่มีเครื่องบดเครื่องอะไรก็มัน
อ๋อ
กินยาก
นี่พ่อไอ้ควายตัวนี้เขามันเป็นไรครับหมายถึงว่าเชือกมันติดเขามัน หรือมันเป็น
มันพันนะ
อ๋อมันพันเองมันครับ
ครับมันพัน <chuckles>
<chuckles> พ่อนกเขาพ่อเลี้ยงไว้ขันบ่ครับหรือยังไงครับนั่นน่ะ
ก็คันบ้างไม่คันบ้าง
พ่อครับไอ้มันจะร้องไหมพ่อ
ครับ
หมายถึงว่ามันจะร้องช่วงไหนครับนั่นน่ะ
อะไรนะ
นกเขาครับ
ก็ร้องทุกวันแหละ
แต่ตอนนี้มันร้องพ่อทำให้มันร้องได้ไหม
ไม่ได้หรอกมันใจมันอยากร้องก็ร้องเอง
อ๋อ <laughs> จริงป่ะพ่อ
<laughs> ครับ
มีกี่ตัวตัวเดียวป่ะ
ครับ
อ๋อ
หลายตัว
นกเขาหลายตัว
ครับ
อ๋อนี่ผมขอดูหน่อยเดี๋ยวพ่อเด้อ พ่อครับขอดูหน่อยนะครับ
ครับ
มันตื่นพ่อมันตื่น พ่อครับ พ่อครับขอถามพ่อใกล้ๆหน่อย อันนี้เป็นนกเขา ขันหรือว่านกเขาใหญ่ครับ
นกเขา ว่าเขานกเขาใหญ่แหละ
อ๋อ
ไม่ใช่นกเขาชวาไม่ใช่นกไอ้
อ๋อ
นกเขาไอ้นกอะไรนกเขา
นกเขาสวยดีนะพ่อโอ้
อ่า
โอ้ กี่ปีแล้วพ่อเห็นนกเขานี่
นี่มันเพิ่งได้มา
อ๋อเพิ่งได้มาป่ะครับ
อ่า
ถ้าได้ยินเสียงขันนะพ่อเนาะ
<laughs>
อ๋อนู่นผมเขาร้องอันนั้นนกข้างนอกเขาร้องนั่นน่ะ
ครับนั่นนกเขาชวา
นกเขาชวาอันนั้นเขามีเหมือนกันบอก
ครับไม่ได้เลี้ยงหรอกมันป่า
มันร้องอยู่ในป่า
ป่า
หน่อยหน่อยพ่อเนาะ พ่อครับไอ้ลุงสีพ่อนี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย พ่อ
มันหลายปีแล้ว
อ๋อ พ่อขอนั่งก่อนเด้อ มาพ่อนั่งก่อนมา ไอ้พ่อใช้ระบบไฟฟ้าบอหรือว่าอะไรครับนี่
ใช้เครื่อง
ใช้เครื่องไอ้เครื่องรถไถบ่
คุครับเครื่องคูโบต้า
เครื่องคูโบต้าบ่ครับนี่
ครับมันรุ่นเก่าดึกดำบรรพ์แล้ว
อ๋อ อันนี้หลายปีแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
ของปิ่นสยามอย่างดีเลย
ตั้ง ครับ ตั้งแต่2527นะ
อ๋อ โอ้ตั้งแต่ปี27เลยป่ะพ่อ
ครับ
โอ้ เก่าเลยนะพ่อเนาะ
ครับเกือบ40 ปีแล้วมั้ง
ผมก็ว่าผมจะมาดูไอ้หมูด้วยพ่อเขาไม่ได้เขาว่าเขายังไม่เลี้ยงผมไปถามเขาแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้เขายังไม่เลี้ยงเขาเลี้ยงอีกหน้าหนึ่ง
ก็มัน สงสัยมันหายแล้วมั้ง แต่ก่อนมัน นี่ดีแต่เลี้ยงดีแต่ทุกวันนี้ไม่ว่ามัน
อ๋อ
ไม่ค่อยมีเลี้ยงลุมหรอกมันมีแต่ใช้ธรรมดาเลย
อ๋อ
ใช้ซีเมนต์เลย
ผมตอนแรกผมก็นึกว่าพ่อใช้ไฟฟ้าใช้ไดปั่น นี่ก็แล้วพวกแกลบพวกอะไรล่ะพ่อมีคนซื้อพ่อก็ขายป่ะ
เอาไว้เนี่ยไม่คนซื้อทำซื้อเยอะแต่ผมไม่ได้ขายแบบว่ามันเอาไว้ทำเนี่ยไปใส่ที่สวนยาง
อ๋อ นี่ว่าพ่อเครื่องคูโบต้านี่
ครับ
ใช้เครื่องนี้เลยป่ะ
ครับ
ประหยัดน้ำมันไหมพ่อ
ก็ธรรมดานั่นแหละ เหมือนกับ
ดูใกล้ๆหน่อยสิ อ๋อนี่ว่าพ่อ เครื่องคูโบต้านี้นานแล้วนี่
ครับ มันเครื่องมันนานแล้วเครื่องมันเป็นเครื่อง
โอ้ ใช้จนคุ้มเลยเนาะพ่อเนาะคุ้มยังนี่
ครับ ครับผม
ซื้อไหมตอนนั้นซื้อมาแพงไหมตอนนั้นน่ะ
มันไม่แพงเท่าไหร่หรอกแต่ก็มัน
ปิ่นสยาม
ก็จะ ครับ70,000 กว่า
ซื้อมาจากสุรินทร์เราบ่หรือว่ายังไงครับ
ครับ
เอา ร้านไหนเขามีขายพ่อตอนนี้นะ
ทุกวันนี้มัน ร้านไม่มีแล้วมันเลิกขายแล้วมั้ง
มันเลิกผลิตแล้วบ่
ครับ
อ๋อ ผมก็นึกว่าพ่อซื้อต่อมือสองเข้ามา ซื้อมือใหม่เลยนะพ่อเนาะ
แต่ผมซื้อเก่ามา
อ๋อซื้อเก่ามาป่ะนี่
ครับไม่ ต่อจากเขามา
ของลุงผมก็มีใหญ่ไหมพ่อแบบใหญ่เลยแบบสายพานใหญ่แบบใช้เครื่องใหญ่น้ำมันนั่นแหละ
ครับ ครับ
แบบไอตัวปูนแท่งใหญ่ๆนั่นน่ะ ขึ้นต้องขึ้นไปข้างบนเลยโอ้ต้องชั้นสองเลยนะ
ครับ
ใหญ่มากพ่อโอ้ลงสีใหญ่เลยแหละ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็
เป็นข้าว สีข้าวกล้องเนาะ
ไม่ครับสีขาวๆนี่แหละครับ แต่แกใหญ่มากลงสีแกใหญ่จนแบบอู้ ต้องขึ้นไปชั้นสองมันใหญ่จริงๆเลยอ่ะ แบบว่ามันเครื่องเก่าแบบมันเป็นเครื่องยนต์เลยนะครับ แต่ไม่ใช่เครื่องรถไถนะ
ครับ
เป็นเครื่องยนต์เลยเครื่องรถยนต์เลยนะเครื่องใหญ่เลยอ่ะ
อ๋อ
เครื่องรถหกล้อหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ก็เลิกแล้วเลิกทำแล้วก็ขายต่อไป เอาพ่อกัดไหมครับ
ไม่กันหรอก แต่ก่อนพวกนี้เขาก็เลี้ยงหมูหลุมแหละ
อ๋อเขาก็หยุดพักเนาะ
ครับ ครับ
หมูหลุมนี่เลี้ยงง่ายไหมพ่อ
แต่ผมไม่เคยเลี้ยงเนี่ยผมไม่รู้หรอก ผมเลี้ยงได้เลี้ยงแต่ธรรมดาเลี้ยง
อ๋อ พ่อก็เลี้ยงแต่ควายธรรมดาเราเนาะ
ครับ
พ่อครับไอพ่อใช้ไอแบบมือปั่นบ่พ่อหรือไงนั่นน่ะเครื่องนั่นน่ะ
มือปั่นอย่างนี้แหละ
สตาร์ทยากไหมพ่อ
ชาร์จมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก แต่ว่าผมมันซ่อมเองอะไรเองนะแบบว่า
ถ้ามันเสียเราก็พ่อก็ทำเอง
ครับ
เพราะพ่อก็เป็นช่างอยู่แล้วเนาะช่างซ่อมมอไซค์ซ่
อืมแต่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอก
อม อ๋อแต่ว่าเครื่องรถไถเนาะ
แต่มอเตอร์ไซค์ทำได้อยู่นิดหน่อยครับแต่รถไถผมทำได้
อืม ขอดูนิดหนึ่งเด้อ มันตื่นอะไรพ่อมันตกใจ พ่อมันตกใจอะไร
มันไม่เคยเห็นคนอยู่ใกล้กันนะ
อ๋อ ถ้ามันยืนอยู่นิ่งๆนี้นะพ่อนะ
ครับ
พ่อ อยากได้ไปเลี้ยงนะพ่อขายไหมพ่อ พ่อขายไหม น่าเลี้ยงนะพ่อนะผมอยากได้ไปเลี้ยงตัวนึง อันนี้ตัวใหญ่แล้วพ่อเอ้ยพ่อมา
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
เขาตื่นอะไรไม่รู้ถ้าเขาให้จับนะพ่อจะลองจับดูนะ
มันจับไม่ได้มั้งมันแปลกหน้านะ
มันให้จับอยู่พ่อนะมันได้จับให้ใจจับอยู่พ่อ พ่อ ถ้ามีคนซื้อพ่ออะไรพ่อจะขายไหมครับนี่ พ่อหรือว่าพ่อจะเก็บไว้พ่อ
ครับผมว่าจะเก็บให้มัน
แต่คอหนาอุ้ยพ่อเอ้ยอยากได้เลี้ยงจริงอยากได้ไปเลี้ยงสองตัวเนี่ยพ่อ
กินไปเต็มที่ครับ
ถ้าพ่อปล่อยให้นะพ่อนะผมอยากได้อยู่ นี่สองตัวเนี่ยลูกนี่นะ
อยาก
พ่อครับอย่างรุ่นนี้นี่ปีกว่านี่ อย่างตัวนั้นเนี่ยนี่ ถ้าเขาขายกันแพงไหมพ่ออย่างรุ่นนี้นะนี่รุ่นนี้นี่ เขาขายแพงไหมพ่อ
ผมไม่รู้หรอกได้ว่ามันยังไม่ตั้งใจว่าขายก็ไม่รู้ว่ามันราคายังไง
อ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะขาย
แล้ว พวกควายทั่วไปพ่อ
แต่ ครับคนที่ขายแล้วมัน
อ๋อ
ไอ้นั้นมันเท่านี้แต่ควายเขามีพันธุ์อันนี้ก็มีพันธุ์เหมือนกันแต่เขาเลี้ยงควายดีๆก็อยู่บ้านเขาขายมัน
อ๋อ เขา คุ้นอยู่
เท่าไหร่นะที่ควายสด
ราคาทั่วไปมันเท่าไหร่พ่อมันกี่หมื่นพ่อทุกวันนี้นะควายทั่วไปตลาดเนี่ยอย่าง
ไม่ว่าพวก
พันแม่อะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
แต่พวกนี้ก็
ประมาณเท่าไหร่พ่อ
อัน 5-6 มั้ง ตัวเล็ก
อันนี้ 56 โอ้
50,000
56,000แล้วป่ะพ่อนั่นน่ะอู้
50,000 60,000นี่เลย
ครับอย่างรุ่นนี้ก็ประมาณกี่หมื่นพ่ออย่างรุ่นเล็กๆเนี่ยนี่
ถ้าพันธุ์ดีถ้าเขาเอาไปเลี้ยงเอาไปอะไรเขาชอบเนาะเขานู่นเขาบ้านตรงนู้นเขาขายมันเป็นแสนนะ
อู้พันอย่างนี้เลยพ่อเหมือนของพ่อนี่นะ
ครับ
อู้ตัวละเป็นแสนเลยนะ
โน่นที่บ้านอยู่ข้างโน้นหลังโน้นตรงโน้น
โอ้ แพงกว่ารถแพงกว่ามอไซค์อีกแพงกว่ารถยนต์อีก
เขาขายแม่ลูกมันแสนเท่าไหร่170,000
สองตัวเองนะ
ครับ แม่ลูก
พันเหมือนกันนี่ป่ะพ่อ
ครับเขามันพันธุ์ไทยนั่น
อันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านอะไรบ้านทัพไทยนะพ่อนี่เนาะ
ครับ
บ้านทัพไทยตำบลทมนะพ่อ
ครับ
ตำบลทมอำเภอเมืองอำเภอปราสาท
ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะพ่อเนาะอันนี้พ่อถามครับโทษครับอันนี้พ่ออะไรครับนี่ พ่อชื่อพ่ออะไรครับ
ทองครับ
พ่อทองเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะมาดูอะไรอย่างนี้อยากจะมาซื้อเรื่องอย่างนี้ ก็ติดต่อพ่อได้นะพ่อเนาะ ติดต่อพ่อทองได้
เอ๊ะยังไม่ขาย
แต่พ่อยังไม่ขายพ่อจะเลี้ยงไว้ก่อนแล้วกัน
ครับ
ครับพ่อ ถ้าไงก็เอาไปฝากท่านผู้ชมนะพ่อเนาะ นะพ่อเนาะยังไงก็ผมก็เอาไปฝาก พอดีคนที่เขาติดตามนะว่าเขาดูอย่างนี้นะดูควายชอบศึกษาอะไรอย่างเงี้ยพ่อครับ
ครับ
แต่พันธุ์ที่พ่อเลี้ยงอยู่ไม่เลี้ยงไม่ยากนะพ่อนะ
มันไม่ยากเท่าไหร่หรอก
เลี้ยงง่ายนะพ่อแต่ช่วงนี้พ่อก็ขังคอกไว้นะ
ฝากข้างคอกไว้แต่เพราะว่าในนามันหว่านข้าวหมดแล้วไม่มี
<laughs> ในสวนอะไรก็มีปลูกของนะพ่อ
อ๋อนี่
แถวนี้เขาปลูกอ้อยด้วยป่ะพ่อ
ครับ
แถวนี้เขาปลูก
นี่บ้านโน้นเขาซื้อควายมานี่ตั้ง
ไหนครับอ๋อเขาซื้อมา
6-7 หมื่นครับ
อู้ ตัวเดียวนี่นะ
ครับตัวเดียว
อู้ทำไมแพงแท้พ่อไหนพ่อไหนบ้านไหน
เขาซื้อนี่มันเขา
เขาอยู่ไหมพ่อ
ไม่รู้จะอยู่หรือไม่อยู่
ไปดูตัวอย่างไปดูได้ไหมพ่อควาย 70,000มันเป็นยังไง พ่อพาไปดูได้ไหม อยู่ข้างหลังบ้านบ่
โอ้เจ้าของเขาอยู่มั้งก็ไม่รู้
บอกพ่อไปดูได้ไหม
ไม่ตลาดนี้นิดหน่อยสี่แยกนี่นะเลย
อ๋อที่ว่าสองตัวแสนนั่นนะ
ไอ้สองตัวแสนโน้นทางโน้น170,000นั่นแต่ไอ้
อ๋อ
บ้านเขาอยู่เลยไปโน้น
ครับพ่อ ยังไงก็ผมขอไอ้ พ่อครับพ่อขอพ่อกลับแล้วครับพ่อครับ
ครับครับ
ขอบคุณพ่อที่พามาดูควายครับพ่อเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะพ่อเด้อยัง
ครับ ครับครับ
ไงผมยังไม่ปิดผมจะปิดอันนี้ไว้ก่อนนะพ่อเนาะเดี๋ยวจะไปดูอีกนิดหนึ่งเนาะ ควายราคาแสนเป็นยังไงนะพ่อ